อัตตชีวประวัติและปฏิปทาของหลวงพ่อเดิม พุทธสโร ตอนที่หนึ่ง ต้นตระกูลของหลวงพ่อเดิมท่านเป็นชาวนาอยู่ในหมู่บ้านหนองโพ นามสกุลของหลวงพ่อเดิมก็คือผู้มณี โยมบิดาของท่านชื่อเนียมได้ถือกำเนิดที่บ้านเนินมะกอก ต่อมาก็ได้แต่งงานอยู่กินกับโยมมารดาของท่านชื่อผู้ ซึ่งเป็นชาวบ้านหนองโพ ทั้งคู่ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองโพ ในระยะที่โยมบิดามารดาของท่านประกอบอาชีพอยู่ตรงนั้น ตรงกับสมัยหลวงตาชมเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองโพ หลวงพ่อเดิมถือกำเนิดเมื่อวันพุธแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสามปีวอก ตรงกับวันที่หกกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยสาม ฟ้าก็ได้ส่งให้หลวงพ่อมาจุติในโลกมนุษย์ เพื่อยังความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่พุทธศาสนิกชนคู่วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อท่านถือกำเนิดมาเป็นลูกชายของตระกูล ก็ย่อมเป็นที่ยินดีปรีดาของโยมบิดามารดาเป็นที่ยิ่ง จึงขนานนามท่านว่า เดิม สำหรับนามของท่านนี้มีนัยยะสันนิษฐานได้สองทาง ซึ่งจะยกมากล่าวก็คือ ประการแรก ด้วยท่านเป็นบุตรชายคนหัวปีของโยมบิดามารดาสมใจที่ตั้งใจไว้ จึงมีจิตนิยมยกย่องว่าเป็นประเดิม แต่ครั้นจะตั้งชื่อว่าประเดิมก็จะยาวไป จึงตั้งเสียว่าเดิม ซึ่งชาวบ้านเชื่อประการนี้มากที่สุด ประการที่สองมีเรื่องเล่ากันมาว่าท่านเคยเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นบุตรชายของโยมมารดาบิดาท่าน แต่หากว่าเสียชีวิตเสียตั้งแต่เมื่อยังเป็นเด็ก โยมมารดาบิดาท่านเสียใจมาก ก่อนจะนำไปฝังได้นำเอามีดมากรีดที่ฝ่าเท้า กรีดไว้เพื่อเป็นตำหนิ เพื่อว่าถ้ากลับมาเกิดอีกจะได้จำได้ ซึ่งเมื่อเกิดมาก็มีรอยอย่างนี้จริงๆ สำหรับประการหลังนี้ขัดข้อเท็จจริง เพราะบิดามารดานั้นรักบุตรและรักธิดามาก แม้เมื่อมีชีวิตอยู่และตายแล้ว ดังนั้นการจะเอามีดคมๆมากรีดมาเฉือนเท้าของลูกนั้นเป็นไปได้ยาก และคำเล่าลืออันนี้คงจะเป็นเพราะรอยเท้าของหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้ ก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าให้เขวไปอีกด้านหนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้ หลวงพ่อท่านมีพี่น้องร่วมท้องดังลำดับต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง นางทองคำคงหาร สอง นางภูทองหนุน สาม นายดวนผู้มณี สี่ นางพันจันเจริญ ห้า นางเปลืองหมื่นนราเดชจันทร์ ชีวิตเมื่อเยาว์วัยของหลวงพ่อเดิมนั้น เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมเกิดในตระกูลชาวนา เมื่อเยาว์วัยท่านก็ได้รับการนำเข้าไปหาพระหาวัด โดยการศึกษาของชาวนาหนองโพในตอนนั้น มีศูนย์กลางก็คือวัดหนองโพ เมื่อพ่อแม่ต้องการให้ลูกของตัวมีความรู้ ก็นำดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปถวายเจ้าอาวาส น้อมถวายบุตรแห่งตน เข้าเรียนในสำนัก โดยกล่าวคำปวารณาว่า ขอฝากลูกของกระผมหรือว่าของดิฉัน ไว้ในปกครองดูแล จะดุด่าว่าตีสั่งสอนยังไง ก็แล้วแต่ครัวเจ้าจะเห็นสมควร ระยะที่จะนำบุตรมาฝากวัดก็อยู่ในฤดูแล้ง คือระหว่างเดือนเก้า เดือนสิบ และก็เดือนสิบเอ็ด เพราะว่าระยะนั้นว่างจากงานไร่นา เด็กจะได้ไม่เอาเวลาว่างไปเที่ยวเกะกะเกเรเข้าพวกพ้อง การศึกษาในสมัยนั้นจากบันทึกกล่าวไว้ว่า กระดานชนวนหายาก พ่อแม่จึงหาไม้กระดานใสให้เรียบร้อย แล้วก็ทำกรอบให้ถือถนัดมือ รมไฟให้ดำ แล้วก็เอาเขม่าดินหม้อทาให้ดำ และใช้ดินสอพองอย่างชนิดผสมคล้ายๆชอล์กในปัจจุบัน เขียนลงไป เมื่อเวลาพระให้เขียนแล้วก็อ่าน เมื่อเขียนเต็มแล้วก็เอาน้ำลายลบ เวลาลบถ้าสีดำที่ทาไว้ลอก ก็ต้องหาดินหม้อผสมกัน แล้วก็ทาทับ ตากให้แห้งจึงเอานำมาเขียนต่อ การเรียนเขียนอ่านมักจะทำในเวลากลางวันเป็นส่วนใหญ่ โดยมีพระบ้างฆราวาสบ้างช่วยกันสอนให้เขียนให้อ่าน ตกเวลาตอนเย็นถึงเวลากลางคืนหลังจากกลับบ้านไปกินข้าวกินปลาแล้ว พระทำวัดเย็นเสร็จก็พากันมาวัดต่อ การเรียนกับพระที่วัดสิ่งที่สอนกลางคืนก็คือ การสวดมนต์บทต่างๆ อันเป็นพระพุทธมนต์ เช่น พระอิติปิโสถวายพรพระ และก็พระคาถาต่างๆ วิธีการเรียนก็เข้าไปหาพระตามกุฏิแล้วก็ขอเรียน โดยท่านจะสอนให้วันละท่อนสองท่อน แล้วแต่สติปัญญาของเด็กแต่ละคน ใครหน่วยก้านดีก็ต่อมากหน่อย ใครท่าทางปัญญาทึบก็สอนน้อยหน่อย ท่องต่อหน้าท่านแล้วก็กลับบ้าน วันรุ่งขึ้นก็มาใหม่ เมื่อได้เวลาก็มาหาท่านแล้วก็ท่องตอนที่สอนให้ไป ท่องให้คล่องไม่ผิดอักขระวิธีแล้ว ก็ต่อท่อนต่อไปให้ ถ้าท่องไม่ได้ก็ต้องท่องให้ได้ หรือไม่ก็ต้องกินไม้เรียวแทน เรียกว่าใครไม่เอาใจใส่ก็มีแนวโน้ม ได้รอยไม้เรียวไปอวดพ่อแม่แน่ แต่สิ่งที่ดีก็คือจะได้รับการอบรมจากพระให้มีจิตใจสะอาด ไม่ข่มเหงใคร ให้รู้จักศีล รู้จักธรรม บางครั้งท่านก็เล่านิทานธรรมะให้ฟัง เช่นเรื่องในนิทานชาดกต่างๆ สนุกสนาน จนลืมนอนก็มี การสอนนั้นบางองค์ก็ใจดีเด็กๆชอบเรียน บางองค์ก็ดุ เพราะวิชาอาคมแข็ง เรียกว่าร้อนวิชาเด็กก็มักจะกลัว แต่พ่อแม่ชอบว่าพระดุดี กำลาบจอมแก่นแทนพ่อแม่ได้ และก็มักจะสอนดี มีคนมาฝากลูกหลานเข้าเรียนกันมากจนรับไม่หวาดไม่ไหว การสอนหนังสือไทย สอนจนอ่านออกเขียนได้ตามความจำเป็นในการดำรงชีวิต จึงให้หัดหนังสือขอม คือหนังสือใหญ่ คือหัดเขียนหัดอ่านหนังสือขอม อันเป็นภาษาที่จารึกพระเวทวิทยาดั้งเดิมเป็นส่วนใหญ่ ท่องสูตรสนธิการเรียกนามเรียกสูตรมูลกระจายเป็นช่วงๆไป พอถึงหน้าทำนาทำไร่คือเดือนหกเป็นต้นไป ก็เรียกลูกกลับมาจากวัดมาช่วยงานในไร่ในนา เพราะลูกชายก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำงานตั้งแต่ตัวเล็กๆ เพราะพ่อแม่ก็ต้องทำมาหากินควบคู่กันไปด้วย เรียกว่าช่วยกันทำช่วยกันกิน เป็นอยู่อย่างนี้ ทำให้การศึกษาไม่ติดต่อเหมือนปัจจุบันนี้ เรียนบ้าง หยุดบ้าง พอจะเรียนได้ก็ลืมเสีย กลับมาเรียนใหม่ก็ต้องต้องเริ่มต้นใหม่ เรียกว่ายากลำบากเหลือเกินในการหาความรู้ บางคนเรียนมาถึงอายุ สิบห้าสิบหก ปี พ่อแม่ก็ให้บวชเณรเป็นระยะเพื่อเรียนวิชา ที่บวชแล้วเรียนเรื่อยไปถึงบวชพระก็มี เมื่อได้บวชเป็นพระในวัดก็แบ่งออกเป็นสองแผนกก็คือ พระองค์ไหนบวชใหม่แล้วก็มีปัญญาดีชอบทางอักษรศาสตร์ ก็จะเล่าเรียนบาลี การแปลพระธรรมบท และก็อักขระเลขยันต์คาถาอาคม ตลอดจนการปลุกเสกวิปัสสนากรรมฐาน พระเวทวิทยามนต์ การแพทย์แผนโบราณ เรียกว่า เรียนเพื่อเป็นพระอาจารย์เขา มีทั้งลบผงเสกผงและอุปเทศต่างๆ ตามคัมภีร์โบราณ ซึ่งการเรียนอย่างนี้ส่งผลให้เกิดพระอาจารย์เจ้าที่มีอาคมขลังมากต่อมากแล้ว ประเภทนี้โดยมากบวชแล้วไม่ยอมสึกตลอดชีวิต อีกแผนกหนึ่งบวชแล้วปัญญาไม่ดีหรือไม่ประสงค์จะเรียนทางวิชาอักษรศาสตร์ก็เรียนทางการช่างต่างๆเช่นช่างไม้ช่างปูนช่างปั้น การช่างฝีมือสารพัดเรียกว่าเมื่อครบพรรษาแล้วก็สึกออกมาก็มีความรู้ติดตัวออกมาประกอบอาชีพได้สารพัด ประเภทหลังนี้มักจะบวชชั่วคราวเพียงพรรษาเดียวหรือว่าสองพรรษาแล้วก็สึกไปทำมาหากิน ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น คือการให้ศึกษาของวัดหนองโพต่อบุตรต่อหลานของชาวบ้านหนองโพ แต่หลวงพ่อเดิมมิได้ไปศึกษาดังเช่นเขาอื่นเพราะเป็นบุตรคนหัวปีของพ่อแม่จึงไม่ค่อยจะได้เข้าวัดเรียนหนังสืออาจจะเรียนบ้างแต่เนื่องจากความลำบากในการเรียนที่กล่าวมาแล้วหลวงพ่อเลยไม่ยอมเข้าเรียนก็เป็นได้ เมื่อกล่าวถึงชีวิตในวัยเยาว์ของหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะขอว่าถึงชีวิตในวัยรุ่นของหลวงพ่อ ดังปรากฏในบันทึกว่า หนึ่ง ชอบเลี้ยงสัตว์ เมื่อท่านอยู่ในวัยรุ่นท่านชำนาญในเรื่องนกเขามากเรียกว่าดูลักษณะและฟังเสียงได้คล่องเข้าใจว่าเรียนมาจากนายพรานดักนกในหมู่บ้าน ท่านชอบดักนกและก็ต่อนกเขามากมีนกต่อเสียงดีหลายตัวทำการต่อนกเขามาเลี้ยงมีบางครั้งท่านเห็นใครมีนกดีก็เอาของไปแลกกับเขาถ้าชอบใจแล้วก็เป็นไม่บ่น รักสัตว์ทุกชนิดมาตั้งแต่รุ่นหนุ่ม จึงติดมาถึงเมื่อบวชแล้วก็รักสัตว์และก็เลี้ยงสัตว์ไว้ใช้งาน เรื่องรักสัตว์นี้ มีเรื่องเล่าอยู่ว่าครั้งหนึ่ง โยมบิดาได้ซื้อตุ้มหูระยะให้ข้างหนึ่งให้ใส่หูท่านก็ได้นำตุ้มหูไปแลกนกเขา ความรู้ไปถึงหูโยมบิดามารดาจึงถูกว่ากล่าวเอาบ้างท่านก็ลงทุนไปเหลาเพลาเกวียนขายเพื่อรวบรวมเงินมาคืนให้โยมบิดามารดาจนครบไม่ยอมเสียนกเขา สอง ลักษณะพิเศษประจำตัว ผ้าขาวม้าโพกศีรษะ ปกติหลวงพ่อเดิมเมื่อรุ่นหนุ่มจะไปไหนมาไหนก็มักจะเอาผ้าขาวม้าโพกศีรษะอยู่เสมอ เรื่องนี้เล่าว่าโบราณเขาว่า คนผมหยิกหน้ากรอกคอสั้นฟันขาวมักจะไม่มีใครคบ แต่หลวงพ่อเองแม้จะมีผมบนศีรษะหยิกแต่ท่านกลับมีผิวขาวสูงโปร่งหน้ายาวศีรษะนูนอันผิดกับตำราแต่เมื่อท่านมีผมหยิกท่านจึงเอาผ้าโพกเสียเพื่อไม่ให้ถูกล้อเลียน อาจจะเป็นปมด้อยของท่านท่านอาจจะคิดไปว่าคนคงจะไม่ชอบจึงตัดปัญหาเสียด้วยการปิดบังศีรษะ ประการที่สาม ไม่มีนิสัยติดโลกี ในวัยหนุ่มสาวนั้นหนุ่มสาวในหมู่บ้านหนองโพ มักที่จะไปร่วมงานต่างๆอย่างเช่นช่วยบ้านสาวปั่นฝ้ายปั่นด้ายทอผ้า ช่วยทำนาช่วยทำงานรอบกองไฟในเวลากลางคืน หมายตาสาวๆไว้เพื่อเป็นคู่มั่นคู่หมายต่อๆไปเรียกว่า มีโอกาสก็เกี่ยวพาราสีกันตามทำนองอยู่ในศีลธรรมอันดี ซึ่งสมัยโบราณเขารักษาประเพณีอันดีงามนี้ไว้ ซึ่งก็ผิดกับสมัยนี้มาก แต่ในจำนวนนั้นก็ไม่มีหลวงพ่อเดิมอยู่ด้วยเพราะท่านไม่ชอบคืออาจจะเป็นกุศลประจำตัวของท่านที่จะได้บวชเรียนทำประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนาเพราะถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ท่านอาจจะไม่ได้เป็นหลวงพ่อเดิมให้เราได้พึ่งบารมีก็ได้ ในระหว่างที่หนุ่มสาวเขานั่งคุยกันช่วยกันทำงานนั้น หลวงพ่อจะทำบ้างก็คือมักจะแอบเข้าไปใกล้ๆแล้วเอาก้อนดินบ้างคันยิงกระสุนบ้างหรือว่าท่อนไม้บ้าง มาปาใส่กองไฟเพื่อให้เขาตกใจเอะอะกันพอเขาวุ่นวายท่านก็ชอบใจแอบไปหัวเราะอยู่คนเดียว ใครๆเขาก็รู้ว่าเป็นฝีมือท่านเขาก็ให้อภัยเพราะรู้ว่าท่านชอบสนุกและไม่มีเจตนาจะทำให้ใครแตกกับใครแล้วก็หันมารักท่าน ประการที่สี่ ไม่เคยศึกษามาก่อนเลยในวัยรุ่น เป็นการแน่นอนว่า เมื่อท่านยังอยู่ในวัยรุ่นนั้น ท่านไม่ได้เล่าเรียนมาก่อนเลยแต่หากเรียนทีหลังทั้งนั้นคือเมื่อบวชแล้ว ท่านศึกษาเอาจากประสบการณ์ทั้งทางด้านช่างด้านการเลี้ยงสัตว์ด้านการทำของต่างๆที่จำเป็นเรียกว่าแม้จะไม่เรียนหนังสือแต่ก็หาประสบการณ์เอาไว้หลายด้าน สรุปแล้วหลวงพ่อเดิมท่านออกจะแปลกกว่าคนอื่นในรุ่นเดียวกันคือไม่ติดในกิเลสความรักของหนุ่มสาวในวัยอันควร จึงเป็นสาเหตุให้ท่านบวชได้นานจนตลอดชีวิต โดยไม่ได้เคยมีความรักหรือรู้จักความรักมาก่อนเลยในชีวิตเรียกว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องมาก่อนที่จะเข้าอุปสมบท เมื่อท่านอายุครบบวชแล้วโยมบิดามารดาก็ได้สอบถามความสมัครใจของท่านในการจะอุปสมบท ท่านก็ไม่ขัดข้อง โยมบิดามารดาจึงจัดเตรียมอัฐบริขารการอุปสมบท นำไปอุปสมบท หลวงพ่อเข้าเป็นพระภิกษุในพระบวรพุทธศาสนา ท่านเข้าอุปสมบทณพัทธสีมาวัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันอาทิตย์แรมสิบสามค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะโรง โทศกตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยยี่สิบสาม โดยมี หนึ่ง หลวงพ่อแก้ววัดอินทารามหรือว่าวัดในเป็นพระอุปัชฌาย์ สอง หลวงพ่อเงิน พระครูพยุหานุศาสตร์วัดพระปางเหลือง ตำบลท่าน้ำอ้อย อำเภอพยุหคีรี เป็นครูสวด สาม หลวงพ่อเทศ วัดสะทะเล ตำบลสะทะเล อำเภอพยุหคีรี พระคู่สวด และก็ได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาก็คือ พุทธสโร เมื่ออุปสมบทแล้วก็ได้เดินทางกลับมาจำพรรษาอยู่ณวัดหนองโพ เพื่อศึกษาเล่าเรียนตามทางที่พระนวกะจะพึงได้รับ ความยิ่งยงแห่งพระอุปัชฌาย์และก็คู่สวดของท่าน หลวงพ่อแก้ววัดอินทารามหรือว่าวัดใน เป็นพระเถระที่มีความคงขลังเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดนครสวรรค์ เชี่ยวชาญพระเวทวิทยาการ การวิปัสสนากรรมฐาน อิทธิปาฏิหาริย์มากมาย หลวงพ่อเดิมไปศึกษากับท่านหลายอย่าง โดยเฉพาะณปัดตลอด สอง หลวงพ่อเงิน วัดพระปรางเหลือง เป็นเจ้าคณะอำเภอพยุหคีรี เป็นผู้ที่มีความยิ่งยงในพุทธาคมเป็นอันมาก เป็นลูกศิษย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อเท่ารอดวัดหนองโพ เชี่ยวชาญทางด้านอาคมทางวิปัสสนา มีวิชาที่ยอดเยี่ยมเป็นเอกก็คือ น้ำมนต์จินดามณีสารพัดนึก ใครได้รดน้ำมนต์จากท่านแล้วจะมีโชคมีชัย เคราะห์ร้ายหายดี ปรารถนาทุกประการได้ดังประสงค์ เมื่อคราวล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า เสด็จประพาสหัวเมืองเหนือ ได้แวะที่วัดพระปางเหลืองและก็โปรดให้รดน้ำมนต์ถวาย ดังมีพระราชหัตถจดหมายเหตุประพาสต้น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สาม หลวงพ่อเทศวัดสะทะเล เป็นพระเถระที่เป็นอมตะ อาคมขลัง วาจาสิทธิ์ เป็นที่ยำเกรงดีทางวิปัสสนา และน้ำมนต์ตลอดจนมหาอุด ไม่เคยออกของมงคลเป็นรูปท่าน นอกจากพระเครื่องบ้างเป็นครั้งคราว ว่ากันว่าเมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว รูปหล่อก็ถ่ายรูปไม่ติด และมีการแห่รูปของท่านไปดูงิ้วในงานประจำปีนครสวรรค์เป็นประจำ มีเกร็ดว่า ทางกรรมการวัดทำเหรียญของท่านไปให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกเพื่อให้เกิดความขลัง เอาใส่ห่อผ้าขาววางไว้บนพาน นำไปถวายท่านหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมรับมาแล้ว ไม่ได้แก้ห่อออกยกขึ้นเหนือศีรษะของท่าน แล้วก็ส่งคืนกำชับว่า ของดีแล้วไม่ต้องปลุกเสก ดีอยู่ที่ตัว ทั้งที่กรรมการวัดก็ได้บอกท่านเลยว่าเป็นของหลวงพ่อเทศวัดสัทะเล กรรมการไม่เชื่อเอากลับไปลองยิงปรากฏว่าปืนด้านหมด การศึกษาหาความรู้ของหลวงพ่อเดิมดังที่ได้กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าตั้งแต่วัยเด็กมาจนกระทั่งรุ่นหนุ่มหลวงพ่อมิเคยได้รับการศึกษาเป็นชิ้นเป็นอันมาก่อน จนกระทั่งได้บวชเรียนและก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองโพ ท่านจึงมาเรียนเป็นล่ำเป็นสันท่านมีความมานะพยายามเล่าเรียนศึกษาดังได้เล่าให้ผู้ใกล้ชิดฟังว่า หนึ่ง เล่าเรียนคัมภีร์พระธรรมวินัยและก็ท่องคัมภีร์พระธรรมวินัยสิบผูก อันเป็นหลักสำคัญของพระนวกะ ในสมัยนั้นจะต้องเรียนเป็นรากฐานการศึกษาต่อไปในการเป็นนักเทศนาแตกฉานในภาษาบาลีอันเป็นแก่น ไปสู่การกระทำวิปัสสนากรรมฐานต่อไป ท่านเล่าเรียนวิชานี้กับหลวงตาชมเจ้าอาวาสวัดหนองโพซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเท่ารอด หลวงตาชมชื่นชอบความมานะพยายามของหลวงพ่อเดิมมากได้ทุ่มเทพลังการอบรมวิชาความรู้ที่มีอยู่ให้หลวงพ่อเดิมอย่างหมดไส้หมดพุงและยังแนะนำสถานศึกษาที่จะเพิ่มเติมให้อีกด้วย รวมเวลาเรียนเจ็ดพรรษานับตั้งแต่บวชพรรษาแรก ประการที่สอง เล่าเรียนพระปริยัติธรรมและก็คาถาอาคมเบื้องต้น นอกจากจะศึกษากับหลวงตาชมแล้วหลวงพ่อก็ยังได้ไปมอบตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์พันชูพันธ์ซึ่งเป็นฆราวาสเป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเท่า ดังกล่าวแล้วเบื้องต้น อาจารย์พันเชี่ยวชาญมากทางปริยัติในสมัยนั้นในละแวกใกล้เคียงหาตัวจับยาก เมื่อหลวงพ่อได้รับการศึกษาจากอาจารย์พันซึ่งเป็นฆราวาส ก็เป็นบันไดก้าวแรกและก็ทำให้หลวงพ่อเดิมแตกฉานยิ่งขึ้นแต่เป็นที่น่าเสียดายว่า เมื่อหลวงพ่อเดิมได้เล่าเรียนได้ไม่นานนัก อาจารย์พันก็ถึงแก่กรรมหลวงพ่อจึงคงเล่าเรียนกับหลวงตาชม จนในที่สุดก็ได้รับการแนะนำให้ไปเรียนกับ หลวงพ่อมีวัดบ้านบนตำบลม่วงหักอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ท่านได้เล่าเรียนต่อทางพระปริยัติกับหลวงพ่อมีได้รับการถ่ายทอดจนก้าวหน้าแตกฉานไปอีก ความรู้ของหลวงพ่อมีท่านก็ไม่ละความพยายามได้เสาะแสวงหาสำนักเรียนต่อหลังจากเรียนกับอาจารย์มีสองพรรษาและก็ได้ย้ายต่อไป อาจารย์แย้มก็เป็นฆราวาสวัดสัตทะเล ท่านได้เข้าเรียนพระปริยัติขั้นสูงต่อไปกับอาจารย์แย้มซึ่งเป็นฆราวาสซึ่งหลวงพ่อก็ได้ตั้งอกตั้งใจเรียนจนเข้าใจแจ่มแจ้ง สามารถแปลเข้าสอบเรียนธรรมในสนามหลวงได้ที่เดียว แต่ท่านกลับหลีกเลี่ยงการแปลธรรมในสนามหลวงท่านได้เรียนเพื่อศึกษาหาความรู้เท่านั้นมิได้หวังปรริญญาหรือว่าเป็นมหาแต่อย่างใด เมื่อท่านได้เรียนพระปริยัติได้สมบูรณ์แล้วท่านรับการแนะนำให้ไปเรียนการเทศนาจากพระอาจารย์นุ่มวัดเขาทอง เมื่อได้รับมอบตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์นุ่มวัดเขาทองแล้วก็ได้รับการสั่งสอนถึงการเทศการอ่านใบลานเทศและก็ทำนองเทศอันเป็นอักขระภาษาบาลีเป็นหลักสำคัญ เนื่องจากท่านมีรากฐานความมั่นคงอยู่แล้วทำให้ง่ายแก่การเรียนท่านเล่าเรียนอย่างเอาใจใส่จนหมดความรู้ของหลวงพ่อนุ่มท่านจึงเดินทางกลับสู่วัดหนองโพตามเดิม หลวงพ่อเทศวัดสะทะเลเมื่อหลวงพ่อเรียนปริยัติแล้วได้ไปศึกษาหาความรู้ทางวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อเทศ วัดสะทะเลอันเป็นพระคู่สวดของท่าน ได้รับการถ่ายทอดวิชาการทางวิปัสสนาคาถาอาคมการปลุกเสกเครื่องรางของขลังตามที่หลวงพ่อเทศถนัดทุกประการ จะเรียนอะไรบ้างนั้นหลวงพ่อไม่ได้บอกไว้ละเอียดคงรู้แต่เพียงว่าท่านเรียนกับหลวงพ่อเทศวัดสะทะเล หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง ในทางวิปัสสนากรรมฐานและก็การเจริญกสิณ และที่แน่นอนก็คือวิชาน้ำมนต์จินดามณีสารพัดนึกเพราะน้ำมนต์ของหลวงพ่อเดิมต่อมาก็คล้ายกับหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง หลวงพ่อวัดเขาห่ออำเภอชนแดนจังหวัดนครสวรรค์ ไม่ทราบชื่อหลวงพ่อแน่นอนแต่ท่านก็ได้ไปศึกษาวิชาด้วยวิชาใดไม่ปรากฏเพียงแต่ท่านพูดถึงอยู่เสมอ หลวงพ่อขำวัดเขาแก้ว ได้ยินมาบ้างที่ว่าท่านไปเรียนวิชามีดหมอกับหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วเพราะต่อมาท่านชำนาญในเรื่องมีดหมอและก็มีชื่อเสียงมาก พอท่านเรียนสำเร็จหลวงพ่อขำก็มรณภาพ ขาดทายาทสืบต่อไประยะหนึ่ง ต่อมาหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วจึงตามมาเรียนกับหลวงพ่อเดิมและกลับไปทำมีดหมอที่วัดเขาแก้ว การเรียนวิชาของหลวงพ่อนับตั้งแต่ปริยัติคาถาอาคมวิปัสสนากรรมฐานและก็การทำของขลัง สรุปรวมแล้วกินเวลาถึงสิบสองปีนับตั้งแต่บวชมาทำให้ท่านมีความรู้มากมายเป็นที่เคารพรักของชาวหนองโพทุกคนซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่มักจะคิดกันว่าหลวงพ่อเฒ่ารอดกลับชาติมาเกิดเพื่อดูแลวัดของท่าน โปรดติดตามอัตตชีวประวัติและปฏิปทา หลวงพ่อเดิมพุทธสโร วัดหนองโพ ตอนที่สองในคลิปต่อไป